นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ Ai Kool Series นะครับ ฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารนะครับ ในวันในวันนี้นะครับก็จะแนะนำทั้งหมดสองตัวนะครับ ก็จะมีตัวของ Metal นะครับ ที่จะเป็นฟิล์มเคลือบโลหะนะครับ ก็จะแบ่งก็คือมี เอ็ม สี่สิบ เอ็ม หกสิบ และ เอ็ม แปดสิบ นะครับ ก็ระดับความเข้มนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ตัวของ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Nano Ceramic นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มเคลือบเซรามิกนะครับ ก็กันความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยจะมีความเข้มตั้งแต่ สี่สิบ นะครับ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ที่นิยมอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวฟิล์มกรองแสงสีฟ้านะครับ ที่เขานิยมติดรถยนต์กันนะครับ ตัวนี้ โดยตัวแรกนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือตัว Metal นะครับ โดยตัว Metal นะครับก็สเปคตามนี้เลยนะครับ เอ็ม สี่สิบ นะครับ ก็จะมีค่า ยู วี ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่า ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ เอ็ม หกสิบ นะครับ ก็จะเป็นตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับพวกติดอาคารนะครับ หรือจะติดคอนโดหรือบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็เป็นที่นิยมมากเลยครับ เขาส่วนมากเขาไปติดคอนโดกันนะครับ ตัวนี้ ค่าแสงรอบผ่านอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดมองมองความผ่านแล้วก็จะค่อนข้างทึบมากเลยนะครับ ตัวนี้กันความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ และตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว นาโนเซรามิก นะครับ หรือฟิล์ม หรือฟิล์มกรองแสงเซรามิกทั่วไปนะครับ โดยตัวนี้ครับก็จะแบ่งเหมือนกันก็คือ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ ตัว สี่สิบ นะครับ ก็จะนิยมติดพวกบานกระจกหน้ารถกันนะครับ ก็สเปคตามนี้เลยนะครับ กัน ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่า ไอ อาร์ นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กันความร้อนค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้ค่า ไอ อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหมาะกับพวกติดข้างติดกระจกข้างรถนะครับ หรือไว้สำหรับกันความร้อนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดรถยนต์ผมก็แนะนำเป็น สี่สิบ กับ หกสิบ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น เอ็น ซี แปดสิบ นะครับ ก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็พวกติดเหมาะกับติดอาคารนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างกันความร้อนได้ค่อนค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ นี่ครับสเปคนะครับ ก็ค่า ไอ อาร์ นะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่าแสงรอบผ่านอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมแนะนำตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวของ เซรามิกสีฟ้านะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ โดยตัวนี้นะครับ สามารถ ทำความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ กัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่า ไอ อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเทียบนะครับ ก็จะเข้ากับพวก หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ค่า ไอ อาร์ ทั้งสองตัวนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ค่าแสงรอบผ่านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่เราติดเรียบร้อยนะครับ ชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวมิเทิลนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับพวกติดอาคารนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใสอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นตัว หกสิบ นะครับ ก็จะทึบเข้ามาหน่อยนะครับ แล้วก็ แปดสิบ ก็จะเป็นทึบมากเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเทียบกับ ถ้าเกิดมองผ่านกระจกนะครับ ก็จะทึบทึบเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวเซรามิกนะครับ ก็จะไล่ตั้งแต่ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับพวกติดกระจกหน้านะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดมองฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะใสนะครับ แล้วก็ หกสิบ นะครับ เนี่ยก็จะซึบขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้เข้ากันความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ วันนี้ก็จะมืดเลยนะครับ ก็แสงค่ารอบผ่านจะค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมองออกไปนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวของ สีฟ้าไลท์บลูนะครับ ตัวนี้ใสมากเลยนะครับ ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมในตลาดมาเลยนะครับ เวลาติดออกมาก็จะเป็นสีฟ้าใสอย่างนี้นะเป็นนะครับ สวยมากนะครับ แต่ค่าสเปคนะครับ มันจะเทียบเท่ากับตัวของเซรามิกเลยนะครับ เซรามิก หกสิบ เลยนะครับ ถ้าเกิดตาม สเปคจากโรงงานจากหลักของเรานะครับ ก็จะสเปคใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่า ไอ อาร์ นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีทั้งบริการตัดเปียกแล้วก็ยกม้วนนะครับ ตัวนี้ฟิล์มจะอยู่ที่หน้ากว้างเมตรห้าสิบสองนะครับ ขอบคุณมากครับ